สวัสดีครับ พบกับวันนี้พี่ต้องเลือกนี่เราตัดชื่อรายการให้มันสั้นลงวันนี้พี่ต้องเลือกอ่า จริงๆแล้วจะตบเข้า คิว เอ นะครับจริงๆแล้วจะตบเข้า คิว เอ แต่เอ๊ะ มันก็ออกรายการนี้บ้างดีกว่านะเพื่อ เพื่อสีสันและความบันเทิงที่แปลกออกไปนะครับอ่าเราลองลองดูลองดูนะฮะ มันมาจากคำถามของเพื่อนที่เขาถามไว้สักพักแล้วและจังหวะมันมาพอดีนะครับ คำถามเขาลักษณะประมาณว่าพี่ ผมจะซื้อมีดแมงมุม แมงมุมอเมริกาหรือแมงมุม แมงมุมจีนดี เสื้อวอลลิกที่ร้านก็มีขายนะครับลองสอบถามเข้ามาดูเสื้อกีฬาใส่สบายใส่สบายสบายใส่ ใส่ไปไหนอะใส่ไปทำงานก็ได้ครับเขานิยมใส่ไปทำงานกันเพราะว่าเสื้อกีฬามันใส่แล้วมันแบบมันเย็นดีไง นั่นก็กางเกงโมเลกุลนะครับขายาวที่ร้านมีขาย เสื้อ Frogman Gear ที่ร้านมีขายเสื้อตัวละสองร้อยนะจ๊ะจริงๆตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบค่าจัดส่งห้าสิบบาทถ้าซื้อเพิ่มเข้าไปก็บวกไปตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซื้อได้หลายตัวฮะ เราสามารถซื้อใส่กันได้นะครับเสื้อใส่สบาย ราคาไม่แพงนะอ่ะ คำถามของเพื่อนๆนะครับมันก็จะมาประมาณ ประมาณเนี้ยนะก็คือ ตัวนี้แมงมุมอเมริกาแล้วก็ตัวบนเป็นแมงมุมจีน ตัวไหนมันมันน่าสนใจยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิ <laughs> ยาวเลยมึงละเอียดเลยนะ นอกจากนี้มันจะเป็นรีวิวก็ลองเปรียบเทียบการเลือกสินค้าด้วยกันละกันนะครับแต่วันนี้พี่ต้องเลือกผมจัดรายการให้อ่ะตามมาครับ ตัวแรกที่ผมหยิบมาเลยนะฮะ Spyderco Native Chief นี่โค้ดมัน ซี สอง สี่ สี่ จี พี นะครับ เมื่อวานลงรายการไปเขามีเพื่อนเขาเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายครับพูดถึงสินค้า Copy นะครับสินค้าสำเนาสินค้า mirror เดี๋ยวนี้ผมบอกตรงๆนะผมไม่ได้ตามมานานแล้วว่าเพราะว่า จริงๆแล้ว คือใจอ่ะอยากจะมาอธิบายให้ฟังนะครับแต่ผมไม่อยากเสียตังค์ <laughs> ผมไม่อยากไปลงทุนกับอะไรที่ซื้อมาแล้วก็ทิ้งไปครับเออมันขายต่อไม่ได้อ่ะนะ คืออยากจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้งานก๊อปแม่งไปกันถึงไหนแล้วเพื่อนๆรู้ฝากดูด้วยนะครับแต่สิ่งที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ยเปรียบเทียบดูตรงนี้ก็คือสินค้าของแท้มีโค้ดตามนั้นจริงเปิดมาเป็นสินค้าตัวนั้นจริงๆแล้วราคาก็เป็นไปได้เมื่อเทียบกับเว็บ ยู เอส ดอลลาร์แล้วไม่ต้องกลัวนะครับขอโทษราคาขายมานี่แม่งเตี้ยเตี้ยต่ำดินแล้วเพราะว่าร้านออนไลน์มันก็แข่งกันเองครับพูดตรงๆร้านออนไลน์มันก็แข่งกันเองเพราะฉะนั้น บวกกำไรมากไม่ได้นะครับกำไรแม่งน้อยมากอ่ะน้อยมากขนาดแบบเนี้ยผมขายถูกที่สุดเท่าที่ผมขายได้ละ ตามนั้นเลยครับจะลดต่อผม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 ทำไม่ได้แล้วมันต่ำที่สุดแล้วพี่เพราะว่าเราทำให้มันถูกแล้วตลาดแม่งมันพากันมาต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็ตามนั้นเลยฮะขายมันได้กันแล้วกันเท่านั้นเองกำไรน้อยมากฮะกำไรแม่งแทบไม่มีเลยนะก็แค่ขายเพราะมันเป็นงานอดิเรกก็แล้วกันนะครับเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่ง มันขายแล้วเอากำไรมาเลี้ยงชีพไม่ได้หรอกครับเพราะว่าสินค้ากลุ่มอย่างนี้มันแบบ นี่คันๆนี่มียุงอยู่ในห้อง <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงตายแน่ ยุงตัวผู้ตัวเมียวะ ยุงกัดมันยุงตัวยุงตัวเมียนี่หว่าใช่ไหมเออ มันจะกินเลือดเราก็ตอนที่มันจะ มันผสมพันธุ์แล้วมันจะไข่นั่นแหละมันกินเลือดเราอืมเกี่ยวอะไรกับมีดวะพี่ไม่เกี่ยวเลย สงสัยยุงมันผสมพันธุ์มาแล้วแหละมันเตรียมมันเตรียมจะมีลูกแล้วมันก็เลยมากัดกินเลือดเราไป เอาไปเป็นโปรตีนนะครับ เอานี่ฟันยุงแม่งเลยไหม อ่ะกลับมานะฮะใครรู้มีความเห็นยังไงก็แนะนำกันลงมาได้นะครับจะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นคลังสมองของเพื่อนๆและการเผื่อใครที่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเข้ามาเคาะดูเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยแต่เราเราอย่าไปกล่าวหาร้านนู้นร้านนี้นะฮะเขาก็ทำมาหากินของเขาก็ก็เรื่องของเขาเลยแต่ว่าเราอาจจะมีทรงที่ไม่เหมือนกันเราชอบไม่เหมือนกันพี่แล้วแต่เลยเหมือนเหมือนผมชอบชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำพี่ชอบกินขนมจีนอ่ะแล้วแต่เลยอะไรอย่างเงี้ย เออก็มันก็เป็นอาชีพเขาก็เหมือนกันน่ะนะฮะแต่ว่าผมจะขายของแท้เท่านั้นดีกว่าเนาะสบายใจดีนะครับแล้วก็ เวลาอวดใครมันพูดได้เต็มปากอ่ะเออมันมันดีกว่าเราผ่านยุค ขออีกนิด <laughs> รายการมึงแม่งเป็นอย่างเงี้ย เราผ่านยุคมาสมัยก่อนอ่ะที่เราใส่เสื้อก๊อปปี้กันจำได้ไหมมันจะมีเสื้อก๊อปปี้ที่ทำก๊อปปี้ในประเทศเลยนะแบบเสื้อ Reebok Nike อะไรของเขาอะที่ทำก๊อปปี้เลยแล้วประเทศไทยเราก็โดนหมายหัวเยอะด้วย คือมันเอามาขายแล้วมันบางทีมันก็มาหลอกเราอะมาหลอกเราว่าเป็นเป็นของหลุดสเปคหรืออะไรก็เนี่ยมาขายตามงานตามบูธอะไรอะขายถูกๆอะแล้วเราก็ซื้อไปอะ ซื้อด้วยบางทีรู้ไม่รู้นะเราก็ซื้อไป แต่พอเราผ่านยุคนั้นมาแล้วครับยุคนั้นจะมีสินค้าคู่ขนานจำได้ไหม ยุคนั้นคือสินค้าเสื้อผ้ามือสองจากตลาดโรงเกลือมันจะเป็นเสื้อผ้าของแท้ที่เขาที่เขาบริจาคมามั้งนั่นของแท้แต่เป็นมือสองมีของโรงเกลือแล้วก็เป็นของก๊อปปี้เลยมีแล้วก็เป็นของแท้ขึ้นห้าง มีแต่วันเวลาผ่านมานี้ของก๊อปปี้คนเริ่มไม่ค่อย ไม่ค่อยใส่ละเออมันโลกมันเปลี่ยนนะคนรู้สึกว่าเฮ้ย กูซื้อแบรนด์อื่นก็ได้อะเออแล้วทีเนี้ยเขาก็จะไม่ไม่ไม่วิ่งหาของก๊อปครับเขาถ้าจะซื้อแบรนด์เนมเขาจะหาของแท้เท่านั้น ยุคยุคนี้มาแบบนี้แล้วฮะยุคนี้ไม่ไม่ไม่มีใครอยากได้พูม่าก๊อปไนกี้ก๊อปไม่ไม่อะโอนิซึกะก๊อปคงไม่ไม่มีใครอยากได้แล้วผมไม่รู้นะผมคิดเองนะผมอยากได้ไหมผมก็ไม่อยากได้ถ้าผมจะซื้อผมจะซื้อของแท้นะครับ นี่ นี่คือ Spyderco Native Chief นะครับ หยิบตัวหนึ่งที่ผมจะหยิบมาให้ดู อ่านประวัติหน่อยไหมไหนๆมาละ อ่านประวัติหน่อย นี่หยิบประวัติมาให้อ่าน ในนี้นะครับมันก็จะมีคู่มือมาให้นะพวกตระกูลมีดที่มันเป็นผลิตออกมาใหม่ๆเนี่ย First Design Evolution Native Native นะครับ Original Native เนี่ยมันออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด รุ่น Native รุ่นรุ่นก่อนๆนะถ้าเพื่อนๆเคยเห็น หลายคนมี ในเมืองไทยผมว่าไม่มีเป็นแสนเล่มไอ Native เนี่ยนะฮะว่ามันเป็นอเมริกันตัวบ๊วยนะครับที่เพื่อนๆเขาเล่นกัน แล้วก็จนในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยเขาก็ออกแบบ prototype มาใหม่ก็เป็น Native Chief มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วมันก็ผ่านวันเวลามาตั้งเยอะละ แล้วก็ปัจจุบัน ใช้ ด้าม จี สิบ นะครับแล้วก็เหล็ก เอช สามสิบ วี ในการผลิตมันซึ่งเหล็กตัวนี้ผมว่า เหมาะสมกับพวกมีดพวกระดับ middle middle class อะไรพวกนี้ก็โอเคนะครับดีแล้วล่ะ เอช สามสิบ วี เนี่ยข้อดีที่เราจะได้เลยจากพวกมีดนอกเนี่ยนะ ก็คือคุณภาพของโลหะนะครับ คุณภาพของโลหะเราจะหาโลหะแบบนี้ไม่ได้ตามร้านวัสดุช่างหาไม่ได้ ไม่มีเพราะเขาไม่ได้ทำมาตามร้านวัสดุช่างคุณจะได้สินค้าเกรดประมาณนี้ เกรดประมาณนี้หมายถึงแค่โลหะนะไม่ได้รวมถึงเรื่องแบรนด์เนมหรืออะไรเพราะฉะนั้นสินค้าพวกนี้คนสนใจเพราะมันหาซื้อในตลาดทั่วไปไม่ได้มันไม่ได้มีตามร้านสะดวกซื้อที่เป็นของทั่วๆไปอ่ะ นึกภาพออกไหมมันไม่ใช่ของทั่วไปอ่ะถ้าคุณจะแดกไวน์สักที คุณไปเดินคุณไปเดินตามศูนย์สรรพสินค้าคุณก็จะได้ไวน์ประมาณนี้แต่ถ้าคุณอยากได้ไวน์เกรดที่มันดีกว่านี้กรุณาไปร้านที่เขาขายเครื่องดื่มต่างประเทศหรือร้านขายไวน์โดยเฉพาะเลย คุณจะได้สินค้าลักษณะนี้โอ้ยเปรียบเทียบกับไวน์เลยนะมึง บอกแล้วนี่ไม่ใช่รายการรีวิวสินค้า <laughs> มันเป็นทัศนคติล้วนๆนะครับมันเป็นการ advance แล้วเรา advance เราขึ้นมาอีกระดับแล้วเรามาอยู่ในในระดับพวก executive decision พวกตัดสินใจแล้วไม่ใช่มาอ่านสเปคไม่เอาแล้วไม่เอา เราคิดเลยอ่าผมผมเติมผมเติมคลังสมองให้แล้วผมเติมให้แล้วว่า จี สิบ คืออะไร Blackrock คืออะไร เอส สามสิบ วี คืออะไรผมเติมให้แล้ว ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี มันมาจากไหนทีนี้เราเริ่มมาเฮ้ย เราเอาความรู้ทั้งหมดมาประกอบร่างกันดูดิแล้วเราลองเลือกมันออกมาดู เนี่ยเราหาซื้อไม่ได้ทั่วไปนี่คือเสน่ห์ของมันนะครับประกับ จี สิบ ทำให้จับแล้วมันหนึบมือขึ้นเหมาะกับการใช้งานนะครับแล้วก็ ดีไซน์ออกมาดู เป็นไง โอ้โหมาเป็นเส้นสแตนเลสอย่างนี้เลย Blackrock นะครับ งานดีไหมดีมาก ไม่ดีได้ไงเลยเฮียเล่นมาตั้งหลายตังค์ <laughs> ดี อีกตัวหนึ่งมา Spyderco เหมือนกันนะครับโค้ด ซี สอง สี่ ห้า จี พี โค้ดคล้ายๆกันเลย ซี สอง สี่ สี่ จี พี สอง สี่ สี่ กับ สอง สี่ ห้า อ่าเลขมันไล่กันมา Emphasis Pin Made in China แกะมาดูซะเป็นยังไงวะ ปั๊บ แอบเหมือนไหมแอบเหมือนไหม แอบเหมือนไหม มีมีคล้ายๆมีคล้ายๆไว้พี่ดูดูมีคล้ายๆอันนี้ Emphasis Made in China อืม เดี๋ยวเราดู Emphasis กันเดี๋ยวค่อยมาเทียบนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะอันนี้สำคัญมาก นี่ซองพลาสติกนะครับที่มันมากับมีดจีนมันจะเป็นซองขุ่นๆแข็งๆหน่อย นี่ซองพลาสติกที่มาที่มาจาก Spyderco Native นะฮะ Native Chief ซองมันจะนิ่มๆหน่อย แข็งๆนิ่มๆใสกว่า ดูยันถุงนะเอา ก็มันมีให้เทียบดูก็เทียบให้ดูไงมีเวลาก็เทียบให้ดูไม่ได้มีอะไรหรอกซื้อแยกๆบางทีอาจจะไม่รู้นะครับ ปั๊บ นี่ Emphasis Pin นะฮะ body พอๆกันเลย มีคลิปเป็นคลิปลวดนะครับตรงนี้ก็หนาแน่นตึกเหมือนกันแต่ระบบล็อกตัวนี้เป็น liner lock อย่างที่ผมบอกอะมีดจีนองค์ประกอบของมัน จี สิบ liner lock แล้วก็ใบมีดใบมีด แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี คุณภาพของ มีดนะครับจับพอๆกับของที่คุณหาได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปหรือสแตนเลส high carbon ทั่วๆไป มีดจีนมีดมีดจีนคือมีดแบรนด์จีนเลยใบเหล็กใบเหล็กก็จะประมาณนี้เวลาใช้งานไปก็ ทื่อจะเร็วกว่าอันนู้นทื่อตามวัสดุหลักการของการใช้งานวัสดุทื่อง่ายรับง่ายราคาไม่แพงตัวนู้นทื่อยากรับยากหน่อยต้อง ต้องรับเป็นนิดนึง นะครับอันนี้เดี๋ยวทื่อเดี๋ยวรับเดี๋ยวทื่อเดี๋ยวรับไม่ต้องไม่ต้องห่วงแล้วก็ราคาไม่แพงมาก ซื้อใช้ซื้อใช้ได้พกไปไหนก็เท่ดีเท่ว่ามัน Spyderco ของแท้นะสิเออมันเท่ดีเว้ย แล้วก็ไอซีรีส์ของไอตัว Emphasis เนี่ย มันถูกปล่อยมาในตลาดในปี สองพันสิบหก นะครับ เนื่องด้วย บริษัทต้องทำมาหากินฮะ ขายแต่ Tenacis อย่างเดียวไม่พอแดกครับพนักงานขึ้นทุกปีเงินเดือนขึ้นทุกปีสินค้าคู่แข่งออกมาใหม่เปลี่ยน packaging เปลี่ยน branding Spyderco ก็ต้องออกมามั่งฮะ ออกรุ่นใหม่มาบ้างไอ้รุ่นเก่าๆลูกค้าแม่งมีกันหมดแล้วนี่รุ่นใหม่มียัง มันก็ต้องออกมาเลี้ยงตัวมันครับตัวไหนที่มันเด่นมันดัง เด่นต่อไปครับยังผลิตต่อแยกสายออกไปตัวไหนที่ต้องเริ่มออกมาใหม่ต้องออกครับต้องออกทั้งตัวที่เป็นโมเดลอเมริกาก็อีกชุดหนึ่งฮะออกโมเดลที่เป็นจีนผลิตมาให้เป็น mass ก็ต้องทำครับไม่ทำไม่ได้ไม่ทำอดตายฮะ ไม่ทำอดตาย มึงไม่ทำพวกกูก็อดตายกูจะเอาอะไรขายไอ้เหี้ยฮะ ฮะมึงออกมาเดี๋ยวกูขายให้เออออกมาเยอะๆเดี๋ยวกูขายให้ลูกค้ากูเต็มเลยเนี่ยเออมึงไม่ออกกูจะขายอะไรวะเขามีกันหมดแล้วว่ะ ถูกป่ะ นี่ เทียบ ต่อไปเทียบทีนี้แหละจะเข้าจะเข้าเรื่องของ คำถามและคำตอบแล้ว แอบเหมือนนะ รู้ไหมทำไมมันเหมือนเหมือนกันใบมีดมันทรงเดียวกันครับมันทรง spear point เหมือนกัน นี่ไงแล้วก็เป็น flat ground ปาดหน้าเรียบมาเลยนะฮะ ทรงมีดมันทรงเหมือนกัน ทีนี้เรามาดู feeling feeling นี่คือ back lock นะครับ back lock เวลาเปิด ต้องเอาชนะแรงตรงนี้ มันจะมี มันจะมีเหมือนคานสปริงอะงัดค้ำไว้อยู่เราต้องดันให้มันทะลุแรงแรงที่มันค้ำอยู่ และก็ ความแข็งแรงในการล็อกดูที่พื้นผิวสัมผัสในการจับ มาดูต่อไปครับอันนี้แม่งชนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเห็นไหมเหล็กมันตัวค้ำยันอะทาบกับใบแทบร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้ระบบเป็น liner lock อันนี้ไม่ต้องสนใจประเทศไหนนะผมเอาระบบมาให้ดูนะ ดันเปิดนิ่มกว่าตัวโน้นเพราะว่าแรงกดก็คือแรงที่มันบีบที่แก้มมันอะจากไอแผ่น liner เนี่ยมันบีบแก้มมันอยู่ เวลาดันก็คือยกหัวขึ้นชนะแรงแก้มจนแก้มจนจนล็อกมันมาดันคออย่างเงี้ยนึกภาพออกไหม ผมดันหัวขึ้นไป ดันมีดขึ้นไปจะมีแก้มนึงมาตบอยู่นะตบอยู่นะ ได้ยุงปะวะ ตบอีกที งันหัวขึ้นมาจนจนมันมาค้ำอยู่ตรงนี้ เป็นแบบนี้ ตบอีกทีนึงงัดหัวขึ้นมาเป็นแบบนี้เวลาปลดล็อกกดล็อกตรงนี้งดงบมีดลงมา เขาจะเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> นี่ไงนี่คือล็อกค้ำใบอยู่นะครับเราปลดล็อกมันก็จะมาอยู่ที่แก้มมันเท่านั้นเอง แปะ ประมาณนั้นนะประมาณนั้นผมอธิบายให้มันยากขึ้นความแข็งแรงของล็อกเปิดลื่นนะแต่ความแข็งแรงเห็นไหมเหล็กค้ำเหล็กค้ำใบอ่ะมันค้ำอยู่แค่ ประมาณครึ่งหนึ่งของใบอ่ะอันนี้เหล็กค้ำใบมันค้ำอยู่เต็มเลย ถ้าเอาไปใช้งาน เอาไป test ใน lab ด้วยแรงที่เท่ากันตัวนี้จะทนกว่าตัวนี้นะครับใน condition อื่นที่มันไม่ปลิ้นออกทางด้านอื่นนะ ก็เพราะว่าแรงที่มันค้ำอยู่มันเต็มใบ อันนี้แรงที่มันค้ำอยู่อ่ะ ครึ่งใบ หู แล้วมันจะไม่อันตรายเหรอพี่ ขอโทษฮะไม่อันตรายหรอกมึงกลัวหายเถอะ <laughs> มันเป็นแค่เทคนิคในการออกแบบและสิ่งที่เอาไปใช้มนุษย์เอาไปใช้งานด้วยแรงของมนุษย์ มนุษย์ใช้งานด้วยแรงของมนุษย์เพราะฉะนั้นไอ้เหล็กค้ำตัวเนี้ยไม่มีทางที่มันจะพับกลับมาได้ แต่ แต่เจาะออกไปอีก ระบบล็อกที่มันเป็น liner lock แบบนี้ถ้าเจอแรงสั่นสะเทือน การการเอาไปฟันแบบไร้ทิศทางบางที จังหวะดีๆ ล็อกดีๆเกิดใช้ไงไปนานๆนะเกิดมันหลวม fitting ไม่ค่อยดีอีตัวนี้อาจจะพับกลับมานิดนึงทำให้มีดมันงับกลับมานิดนึงได้มีโอกาสนะครับ แต่ก็จะไม่กลับมาพับนิ้วคุณได้เลยขนาดนั้นเพราะว่า เราใช้คนในการทำงานมันอาจจะสั่นเกิดการสั่นสะเทือนจากมีดที่มันหลวมมากๆนะครับมีช่วงคลอนเยอะๆนะครับจังหวะหนึ่งเหมือนกระดูกมันหลุดแล้วก็ เป็นไปได้ แล้วแล้ว ไอตัว back lock ไม่มีเหรอ มี ทำไมจะไม่มี ตัว back lock นี่ผมเห็นมาจากของเพื่อนผมนะครับที่เขาใช้งานมาเยอะๆอันนี้เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะ เขาใช้งานมาเป็นรุ่นของ Endura เขาใช้มานานแล้วมันเป็นมีดที่เขาใช้งานติดตัวเลย Endura ก็จะเป็นล็อกแบบเนี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆรู้จักแล้วก็จะเป็นล็อกแบบนี้นะครับ ง่ายๆสวยๆแต่ล็อกมันจะบางกว่านี้หน่อยนึงนะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากแต่เขาใช้ไปนานๆเนี่ยใช้ใช้เวลาเคาะเคาะอย่างเงี้ย มันหลุดได้นะเว้ยมันหลุดแบบ คือคือมีดมีดมันสึกหรอแล้วอ่ะคือยังไม่ใช่ไม่ใช่ของใหม่นะคือเขาใช้งานมานานแล้ว เอาไปเคาะเอาไปเคาะเคาะอะไรพวกเนี้ยตรงเนี้ยมันหลุดมาอย่างนี้ได้อะ เออเพราะว่ามันมันมันใช้งานมานานแล้วไงมันจะเป็นแบบเนี้ย เออแล้วมันก็หลุดมาแต่มีดปกติมันจะไม่เป็นนะฮะตอนนั้นคือเอาไปเคาะพอเคาะมันเกิดแรงสั่นไอ้แรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันก่อให้เกิดแรงรอบตัวเลย ตรงนี้มันเป็นแบบนี้ก็ได้เพราะตอนที่เขาใช้บ่อยๆอ่ะผมว่าไอ้ตรงจอยตรงเนี้ยมัน มันคลอนไปหมดแล้วอะจนตัวขบที่มันเป็นเหลี่ยมอ่ะมันขบกันเหลี่ยมมันขบกันจนมันมนไปหมดแล้วอ่ะพอมันมนปั๊บโอกาสที่มันโดนแรงนิดนึงมันบึ๊บมาได้เลยนึกภาพออกไหมครับประมาณนั้นอ่ะแต่ก่อนเป็นเหลี่ยมเนี้ยมันขบกันยากแต่พอใช้ไปนานๆตรงนี้มันถูกใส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 ไปหมดอะโลหะตรงเนี้ยถูกใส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 มันก็จะเป็นกลมๆพอกลมๆมันชนกันมันเป็นอย่างนี้ง่าย เนี่ย อธิบายด้วยโครงสร้างมนุษย์นี่แหละ <laughs> ถูกไหมใช้ไปนานๆอ่ะมันก็เริ่มเหล็กมันสีกันบ่อยๆอ่ะมันก็มีช่องว่างของเหล็กมากขึ้นอ่ะวันดีคืนดีมีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นมันก็บล็อกออกมาได้ มันก็มีโอกาสสึกหรอด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละครับไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าอย่างที่บอกหลักในการออกแบบเขาออกแบบมามันก็เป็นแบบนี้นะแต่ขอโทษพี่ถ้าพี่ใช้ขนาดนั้นแม่งคุ้มเฮียแล้วจริงมันจะมีสักกี่คนที่ใช้ขนาดนั้นน่ะมันจะมีสักกี่คน โอเคไหมครับ วันนี้พี่ต้องเลือกเอาละมึงวันนี้พี่ต้องเลือก ผมจะเลือก Emphasis หรือผมจะเลือก Spyderco Native Chief ดี ผมเห็นสเปคมันหมดแล้วนะเห็นข้อดีข้อเสียผ่านวันเวลามาแล้วแล้วผมเป็นคนใช้งานด้วยนะครับแล้วผมก็มีเงินพอที่จะจ่ายมันซื้อได้ นะ แต่วันนี้พี่ต้องเลือกแค่เล่มเดียวฮะวันนี้พี่ต้องเลือกแค่เล่มเดียว สองตัวนี้ราคาต่างกันเยอะไหมพี่แอบถาม ต่างกันเป็นเท่าเลยทิศ <laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยมีครึ่งหมื่นอะไอ้นี่มีครึ่งหมื่น ไอ้นี่ต่ำ สองพัน นะตอนนี้นะ เอาผมไป reference ไม่ได้นะนี่ผมลงราคาไว้ให้แล้วนะเป็นราคาอ้างอิงก็แล้วกันอย่ามาว่าการบวกลบห้าสิบบาทร้อยหนึ่งผมก็จะไล่แก้ราคาไปเรื่อยถ้ามันมีของในมือแล้วก็ถามกันเวลาไหนเวลานั้นราคาไหนราคานั้นนะครับ วันนี้พี่ต้องเลือก มันมีปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องเอามาคิดด้วยนะครับเวลาที่คุณจะต้องไปซื้อสินค้าหรือแม้กระทั่งคุณมีเงินอยู่ในมือแล้วนะครับ บางคนน่ะเขามีเงินนะจะมีมากมีน้อยนะผมไม่รู้แต่บางคนน่ะแม่งมีหนี้ด้วย คนแบบไหนอะมีหนี้ขอโทษฮะคนอย่างกูเนี่ยมีหนี้ ค่าไฟเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเลย <laughs> ค่าไฟที่บ้านนี่ สองพัน นะมี สองพัน สองพัน บวกยังไม่ได้จ่ายเขาเลยค่าน้ำมาอีกแล้ว เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย มีค่าไฟรวมค่าน้ำแม่งต้องมี สองพันห้าร้อย กูยังค้างเขาอยู่เลยเพราะฉะนั้นครับ คนไม่มีหนี้ก็เลือกเอาฮะจะเงินมากเงินน้อยเลือกเอาแต่ผมมีหนี้ครับผมซื้อหนี้ครับผม <laughs> เพราะถ้าผมซื้อไอ้นี่ผมยังติดหนี้ค่าไฟเขาอยู่ฮะแต่ถ้าผมซื้อไอ้นี่ด้วยผมมีตังค์ไปจ่ายค่าไฟค่าน้ำโอเค วันนี้เอาตัวนี้แล้ววะ ถือกับรับเอาถูกดีด้วยได้มีดกลับบ้านไม่มีปัญหาเลยเท่านั้นเอง นี่อีก factor หนึ่งนะครับที่ไม่รู้เพื่อนๆมีเยอะนะจะซื้อจะนั้นมึงผ่อนโทรศัพท์ผ่อนอะไรกันหมดหรือยังไปดูกันเฮ้ย ถ้าถ้าผ่อนหมดแล้วก็แล้วแต่นะเบาตัวอยากซื้อแพงหน่อยก็ไม่มีปัญหาแต่วันนี้กูต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยไปลูกกลับบ้าน Emphasis เย้ เอาไปเล่นได้แล้วโว้ย พอละแมงมุมเหมือนกันไม่เป็นไรโอกาสหน้าฟ้าใหม่แก้มือกันได้ครับขอมีตังค์และไม่มีหนี้แก้มือคราวหน้าซื้อไอ้ตัวนั้นก็ไม่สายสวัสดีครับ